หน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรโดยพันเอกณัฐกรเรือนติ๊บผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจราชมนูพร้อมด้วยรองผู้อำนวยการโรงเรียนแม่จะเราวิทยาคมหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สามสิบสามสำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสิบห้าและประมงอำเภอแม่ระมาด จัดพิธีรับมอบพันธุ์ปลานิลจิตรลดาพระราชทานค่ะเพื่อขับเคลื่อนโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยณโรงเรียนแม่จะเราวิทยาคมจำนวน สี่พันแปดร้อย ตัวและการขยายผลสู่ครัวเรือนประชาชนในพื้นที่อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากอีกจำนวน สามหมื่น ตัวนะคะ ทางนี้ทางโรงเรียนแม่จะเราวิทยาคมได้ขอเข้าร่วมโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนและประชาชนภายในชุมชนได้เข้ามาศึกษาการปลูกผักและการทำปศุสัตว์โดยไม่ใช้สารเคมีและผลิตอาหารที่ปลอดภัยไว้บริโภคเพื่อเป็นการลดรายจ่ายภายในครัวเรือนค่ะ